สวัสดีน้องเหมียวเหมียวยามบ่าย วันนี้ ออกมาเล่นรับลมรับบรรยากาศยามบ่ายๆกันเนาะ น้องสีนวล น้องสีนวลเริ่มมาเข้ากับเหมียวเหมียวกันแล้วได้แล้วเนาะน้องสีนวล สีนวล เล่นกับเจ้าสีทอง สีทองน้อยเล่นกับเจ้าโชคดี โชคดี ข้าวข้าวหอม ข้าวเหนียว น้องสีนวลเล่นกับเขาได้แล้วเนาะ น้องสีนวลลายสวยๆไหมเนี่ยลายสวยๆนะ ลายไม่เหมือนใครแปลกกว่าเขาเลย ลายแปลกกว่าเขาเลยมาข้าวเจ้า ชาอันนี้สายฟ้าน้องสายฟ้า เด็กหญิงชาลี เด็กหญิงชาลีไปมุดอะไรมา อะไรติดหลังหมดเลยนะโอ้ยมุดป่าหญ้ามานะ เด็กสาวพุ่มพวง สาวพุ่มพวงก็มากันด้วย หางพุ่มพวงกันเลย หางเป็นพวง เล่นกับสีทองใหญ่ พุ่มพวงเล่นกับสีทองใหญ่ สีทองน้อยเล่นกับ หนุ่มโชคดี อ้าวโชคดีไปไปมุดกินนมสีทองน้อย <laughs> สีทองน้อยเขาไม่มีนมนะลูก สีทองน้อยเขาเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายเขาไม่มีนมไปกินนมเขาได้ไงเนี่ย อะไร หิวนมเหรอ หรือว่าเหงาปาก เด็กชายโชคดีเหงาปากไปกินนมสีทองน้อย <laughs> สีทองใหญ่นั่งอยู่ข้างๆครับ สายฟ้าเด็กหญิงเด็กชายสายฟ้าไปนู่นละ อันนี้เด็กหญิง เด็กหญิงสีนวล ไปด้วยกันครับ เล่นด้วยกันอย่างมีความสุขแล้ว เล่นด้วยกันอย่างมีความสุข อ๋อเด็กหญิงสีนวลชอบขึ้นต้นไม้นะ ชอบขึ้นต้นไม้ ขึ้นต้นไม้อีกแล้วขึ้นต้นไม้อีกแล้ว ชอบขึ้นต้นไม้ถ้าขึ้นต้นไม้เก่งๆนี่ จึงได้หนีน้ำมาได้นี่เองเนี่ย ขึ้นต้นไม้เก่งถึงหนีน้ำมารอด หนีน้ำมาได้ เพราะด้วยความเก่งในการขึ้นต้นไม้ ทราบจาก ชาวบ้านเนาะเห็นซากแมว จมน้ำเสียชีวิต หลายเหมือนกัน หลายชีวิตเหมือนกันเนาะ เขาก็ถ่ายภาพมาให้ดูเหมือนกันแต่ว่าเป็นภาพที่ไม่น่าดูก็เลย ไม่ได้นำเสนอออกไป พอเป็นภาพเป็นภาพนิ่งนะ ก็ดูได้ แต่เรา เขาจากไปแล้ว เขาจากไปแล้วเราก็ให้เขาไปในทางที่ดีให้เขาไปอยู่ อยู่ในสถานที่ที่ดีอยู่ในภพภูมิที่ดี ส่วนแมวเหมียวที่อยู่ที่นี่ ก็อยู่รอดปลอดภัย แล้วก็เจ้า สีนวล ก็หนีน้ำมาได้ก็นับว่าโชคดี โชคดีอยู่รอดปลอดภัย ก็จะมีสีนวลมี มีเด็กหญิงสีนวล มีเด็กชายมั่งมีและเด็กชายสีสุข เด็กชายมั่งมี <laughs> เด็กชายมั่งมี เป็นหนุ่มแล้วก็ไม่เรียกเด็กชายแล้วเนาะ เรียกว่า เรียกอะไรวะ เรียกว่าอะไรดีนะ นายมั่งมี <laughs> นายมั่งมี ตอนนี้นอนบนผ้าแล้ว นอนบนผ้า อยู่บนบ้านหลังนี้ชอบอยู่คนเดียวเหมือนกัน หลังนี้หลังเดียว มาบ้านนี้ วันนี้ก็เด็กชายสีสุข เด็กชายสีสุขอยู่บ้านหลังนี้ อยู่บ้านนี้สบายดีเนาะ ฝนก็ไม่ตกเปียก ออกมาลงลงมาแล้ว <laughs> ลงมาหาหลวงปู่ เห็นหลวงปู่มา มาหาหลวงปู่แล้ว ก็เริ่มอ้อนเหมือนกัน อ้อนเหมือนกัน ทางนี้ ทางนี้นอนหลับ นี่นอนหลับไม่ลงมาแล้ว นอนหลับเนาะ หลับอยู่นี่สบาย สบายใจ ไร้กังวล ครับ แม่เหมียวเขาก็มาเล่นมาพักผ่อนกันครับ ช่วงบ่ายๆใกล้ฝนจะตก ใกล้ฝนจะตกแล้ว ถ้ารุ่นเล็กรุ่นน้อยรุ่นจิ๋วรุ่นกลางรุ่นใหญ่ เล่นด้วยกันได้หมดเลย เล่นกันได้อย่าง อย่างแนบเนียน กลมกลืนกลมเกลียวเป็น สายเลือดเดียวกัน <laughs> ถึงแม้ว่าจะมาต่างสายเลือดต่างบ้านต่างพ่อต่างแม่ แต่มาอยู่ที่นี่แล้ว ถือว่าเป็นทีมเดียวกัน เป็นทีมเดียวกันอยู่ร่วมกันได้อย่างดีมีความสุข มาทางนี้แม่เนื้อลาย แม่เนื้อลายพาหลานๆมาเล่นกองทรายนี่ มาเล่นกองทราย แม่เนื้อลาย ชามะนาว ข้าวหอม ชาไข่มุก ข้าวเหนียว เล่นกันอยู่ตรงนี้ สาวพุ่มพวง เด็กชายโชคดี เจ้าสีทองใหญ่ สีทองใหญ่หลับตรงนี้เหรอ โอ้นอนหลับอาบแดดแล้วนี่ ไม่มีแดดแล้ว แดดหมดแล้ว ฝนจะตก เด็กหญิงสีนวลไปไหนคะ หญิงสีนวลมาจากไหนคะ เดินมาเล่นกับเพื่อนๆมาสำรวจโลกเหรอ ครับสำหรับคลิปนี้หลวงปู่ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านได้รับได้ชม ได้รับชม กัน เท่านี้ก่อนเนาะ และก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณล่วงหน้ากับ ศรัทธาสาธุชน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่แจ้งความจำนงมา ที่จะร่วมด้วยช่วยในการ ดำเนินการเรื่องการทำหมันและวัคซีนของน้องๆแมว พุทธสถานวัดปงชัยและแมวป่าชุมชนคือว่า ประมาณสามสิบกว่าชีวิต ประมาณสามสิบกว่าชีวิต ก็มีแจ้งความจำนงมาแล้วซึ่งคุณหมอจะ ขึ้นมาทำ ในเดือนกันยาเดือนหน้า ปลายเดือนกันยาเนาะครับก็ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้า ก็จะรวบรวม ดูว่าได้ ปัจจัยมากน้อยเพียงใด ถ้า มีเพียงพอก็จะ ได้ดำเนินการได้เร็วขึ้นเพราะวัคซีน และ ยาต่างๆก็ต้อง ซื้อหามาเหมือนกัน แล้วก็ทีมงานหมอ ที่เดินทางค่าที่พักค่าเดินทางก็ ต้องทุกอย่างก็มีค่าใช้จ่ายก็ขออนุโมทนาสาธุ ร่วมด้วยช่วยกันคนละเล็กละน้อยตามกำลังศรัทธา เพื่อ ชีวิตของน้องๆเหมียว ที่เขาได้เกิดมาโดย อยู่ร่วมกับพวกเราตามธรรมชาติอัน อันเป็นกฎแห่ง ธรรมชาติที่มีการเกิดการแก่การเจ็บการตาย ดังนั้นเรา เกิดมาอยู่ร่วมโลกนี้ด้วยกัน ถ้ามี โอกาสได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็เป็นการ สร้างกุศล ได้ช่วยให้เจ้าเหมียวเหมียวผู้ไร้เดียงสานี้ได้รอดพ้นจาก โรคภัยต่างๆ ซึ่งเขาไม่มีความรู้เรื่องโรคภัยหรอกเขาก็อยู่ตามธรรมชาติแต่เราเป็นผู้รู้ผู้ มีปัญญา ที่สามารถช่วยเหลือเขาได้เราก็ช่วย ช่วยเขาเนาะ ก็ขออนุโมทนาบุญขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านที่มีเจตนาดีในการที่จะช่วยเหลือ ชีวิตน้องๆเหมียว ให้รอดพ้นจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ คุณงามความดีนี้กุศลนี้จง อำนวยอวยชัยให้กับทุกคนทุกท่านพบกับความสุขกายสุขใจ มีความมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง นิพพานังปรมังสุขัง